เห็นปะ นี่เลย สาเหตุที่ทำให้เครื่องหลวมง่าย มาทุกคน มาเจอกับข้าพเจ้า Bounlome Channel อีกแล้วทุกคน ถึง EP 3 แล้วทุกคนเนาะ คือขั้นตอนที่จะรื้อแหละออกมาเพื่อที่จะ ก่อนเราจะเฮ็ดสูบแหวนทุกครั้งเนาะทุกคนเนาะ ให้ทุกคนเช็คอยู่ที่น้ำมัน ก็ให้ทุกคนเปิดฝาครอบวาล์วออกแบบนี้ ดูน้ำมันว่าปั๊มน้ำมันเครื่องมันทำงานดีหรือเปล่าเนาะทุกคนเนาะ นี่เลย ขั้นตอนเบื้องต้นก็ให้ทุกคนสตาร์ทเครื่องเลย ให้ทุกคนสตาร์ทเครื่อง โอเค ก็ถอดรื้อได้ ดูสภาพอาการทุกคน ดูสภาพ ควันกรุ๊บ โอเคทุกคน ตอนนี้เราจะถอดออกมา เพื่อที่จะเอาปลอกสูบไปคว้านใหม่เนาะทุกคนเนาะ โอเคทุกคน ตอนนี้ข้าพเจ้าได้ถอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวจะมาเช็ค เราจะมาดูว่ามันเป็นเพราะสาเหตุน้ำมันเครื่องหรือเปล่าที่ทำให้เครื่องมันหลวมนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกัน ว่ามันเป็นเพราะสาเหตุใดกันแน่ มาเบิ่งกัน ถ้าว่าน้ำมันเครื่องแห้ง ลูกสูบมันต้องเบรกนะทุกคนเนาะ อันดับแรกเราต้องมาเช็คที่ลูกสูบ เห็นบ่ทุกคน ลูกสูบสวยงามเลย มันบ่มีรอยเบรก เห็นบ่ทุกคน สังเกต นี่ มัน <coughs> ตัวนี้ปกติทุกคน ตัวนี้ปกตินะ มาดูสาเหตุว่ามันเป็นเพราะสาเหตุใดถึงทำให้แหวนมันหลวมได้เนี่ย มาดูทุกคน เดี๋ยวข้าพเจ้าจะเทสแหวนให้ทุกคนได้เบิ่ง เห็นปะ หลวมโครกเลย เนี่ย มันเป็นเพราะสาเหตุใดถึงทำให้มันหลวมได้นะทุกคนเนาะ ก็ปลอกสูบเหมือนเดิมทุกคน เห็นบ่ทุกคน ปลอกสูบก็ไม่มี ปลอกสูบก็บ่มีรอยเบรกทุกคน เห็นปะ ก็หลวมเป็นปกติ หลวมไปตามมารยาการเลยเนาะ มาเบิ่งกัน มาดูทุกคน ก็บ่มีรอยเบรกนะ เนี่ย สาเหตุแบบเนี้ยทุกคน สาเหตุที่ทำให้แหวนหลวมง่าย มันเกิดจากสาเหตุที่เฮาบ่ได้ค่อยเปลี่ยน กรองอากาศเนาะทุกคนเนาะ คือยกตัวอย่างแถวๆบ้านนอกเราเนี่ยทุกคน แถวๆบ้านนอกเราเนี่ย เราน่าจะเป่าทุกครั้งนะ อาทิตย์หนึ่งเป่าครั้งก็ยังดีนะ เพราะว่าเราจะเข้าไปที่ซอย ก็จะเป็นทางดินแดง ทีนี้รถซูโม่เนี่ย เครื่องมันจะต่ำ กรองอากาศมันจะต่ำ กรองอากาศมันอยู่ตรงนี้เองทุกคนเนาะ มันอยู่ตรงนี้ แล้วมันทำให้ฝุ่นทั้งหลายอะ ที่มันอยู่ข้างๆกับล้ออะ มันก็จะปั่นมาแบบเนี้ย อยู่ในล้อ มันก็จะปั่นหมุนมาแบบเนี้ย ไอตัวกรองอากาศ ไอตัวกรองอากาศมันก็จะดูดเข้าไปหากรอง ไอตัวกรองก็กั้นไม่ให้ฝุ่นเข้าไปหา ฝุ่นน่ะเล็ดลอดเข้ามาหาห้องเผาไหม้ได้ มันก็จะทำให้เครื่องนี่หลวมเนาะ ฝากทุกคนเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนเลยที่ใช้รถซูโม่หรือรถสายพานทั้งหลาย ถ้าอยู่แถวๆบ้านนอกก็ควรเป่าทำความสะอาดบ่อยหน่อยเนาะ ถ้าอยู่ในเมืองก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องค่อยเป่าก็ได้เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันบ่มีฝุ่นอยู่แล้วแหละ ฝุ่นมันอาจจะบ่หนาตัวเหมือนแถวๆอยู่บ้านนอก แถวๆบ้านนอกเนี่ยฝุ่นมันจะหนาตัวเลยเนาะ เราจะมาดูว่า เอ๊ะ เดี๋ยวเราวิเคราะห์ไปเนี่ย มันจะถูกต้องไหม มันจะอันนี้ไหม เดี๋ยวข้าพเจ้าจะให้เบิ่ง เห็นปะ นี่เลย สาเหตุที่ทำให้เครื่องหลวมง่าย มาเบิ่ง นี่แหละสาเหตุที่ทำให้เครื่องมันหลวมง่าย มันก็จะดูดเข้าไปหาห้องเผาไหม้เนี่ย ตัวนี้เลย มันก็เลยทำให้แหวนเนี่ยหลวมง่าย โอเค ทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนเนาะ ก็ทุกคนกดติดตามไว้ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะมีคลิปดีๆลงให้ทุกคนได้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ โอเค คลิปนี้ขอตัวลาทุกคน